เต็นท์ก็กางอยู่รอบๆ บรรยากาศดีเวอร์ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากางเต็นท์นะคะ กับบรรยากาศสุดแสนธรรมชาติที่เขาใหญ่กัน เดี๋ยวตามเรามานะคะ ว่าเราจะพาไปดูที่ไหนกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ สำหรับที่เรามาในช่วงนี้ของเขาใหญ่นะคะ ก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะ ซึ่งบรรยากาศดีมาก เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็มีความแบบว่าเย็นนี่ดู สำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ซึ่งจะเป็นบริเวณที่คนที่มาเขาใหญ่เกือบที่จะทุกคนเลยนะ จะขึ้นมาสักการะตรงนี้ก่อนนะคะไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนขึ้นไปเขาใหญ่นะคะ สำหรับตรงข้ามศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนระเบียงเนาะให้ชมวิวนะคะ อยู่บริเวณริมน้ำ นี่บรรยากาศก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบชิลๆอากาศเย็นๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวกิโลเมตร 30 นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะ ซึ่งวันนี้อากาศดีคนเยอะ นี่จะเห็นว่าบรรยากาศดีมาก ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ผืนป่าดงพญาเย็นนะ ดูวิวดิ เมื่อเราขับเข้ามาในเขาใหญ่นะคะ ขับเข้ามาเรื่อยๆบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ด้านในก็จะมีเหมือนเป็นประวัติของเขาใหญ่เนาะเส้นทางต่างๆ ให้เราได้ศึกษาหรืออยากจะขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ก็ด้านในได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเดินมาอีกหน่อยเนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ให้พักรถด้วย ฝั่งนู้นก็จะมีเหมือนเป็นร้านค้าสวัสดิการด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ทำการอุทยานของที่เขาใหญ่นะคะ บรรยากาศก็จะแบบร่มรื่นมากเขียวขจี นี่ด้านฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็นเหมือนมีร้านค้าโรงอาหารเนาะฝั่งนู้นไปจอดรถกินข้าวได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างตามมาเลยค่ะ เมื่อขับรถเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นที่กางเต็นท์ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะนี่จะมีเป็นลานสนามหญ้าคือตรงไหนที่มีสนามหญ้าเนี่ยเราสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะ สามารถเลือกกางได้เลย แล้วก็รถก็จะจอดตามด้านข้างเนาะ สำหรับด้านนี้นะคะ ตรงศาลาที่เราเห็นเนาะก็จะเป็นเหมือนร้านค้าสวัสดิการนะคะ ก็จะมีทั้งของใช้ขายหรือว่าของกินขายเนาะ กับข้าวก็มีนะคะ นี่อยู่ด้านบนตรงนี้ ค่ะอย่างที่บอกตรงนี้มีร้านอาหารเนาะก็คือมีทั้งข้าวราดแกงหรือว่าจะเป็นอาหารจานเดียวก็มีนะคะ บริเวณด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ให้เช่าเต็นท์อุปกรณ์กางเต็นท์เนาะไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าห่มผ้าปูนะคะ หรือว่าจะมีเสื่อด้วย แล้วก็มีเตาถ่านกับถ่านให้เช่าด้วยนะคะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ แล้วเราก็จะไปหาทำเลที่กางเต็นท์ของเราด้วย บริเวณนี้นี่ก็จะเห็นลำตะคองนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีสะพานมีแม่น้ำด้วยด้านล่าง เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศสะพานกันนะคะ นี่ลำตะคอง อันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่บนสะพานลำตะคองนะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศด้านล่างดีมาก เห็นไหมมีฝายน้ำนะคะ แล้วเต็นท์ก็กางอยู่รอบๆ บรรยากาศดีเวอร์ จะเห็นว่าฝายน้ำลำตะคองอันนี้เนาะก็ลงไปเล่นได้เห็นไหมเด็กน้อยเล่นเต็มเลย คือน้ำไม่ได้ลึกมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไหลแรงมากเนาะ น้ำเย็นมากนะจะบอกให้ ค่ะโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนกางเต็นท์นะคะ ที่ติดกับลำน้ำลำตะคองเนาะก็จะเห็นว่าบรรยากาศดีมาก ถ้าใครมาถึงเนาะก็สามารถแบบว่าเลือกกางได้เลยว่าอยากกางตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลานกางเต็นท์ตรงโซนอื่นๆภายในลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ ก็มันก็จะไม่ได้มีแค่ฝั่งที่ติดแม่น้ำอย่างเดียวมันก็จะมีเป็นลานฝั่งนี้ด้วย ซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะพื้นที่ในการกางเต็นท์แต่ว่าถ้ามาวันหยุดก็จะเต็มๆหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบริมน้ำเหมือนกันนะคะ ใครแบบเต็นท์ไม่ได้ใหญ่มากเต็นท์เล็กๆก็กางเรียงตรงนี้เลย บรรยากาศดีเหมือนกันนะ นี่ด้านหน้าก็มีแบบเป็นเหมือนแอ่งน้ำด้วยนะ กางเต็นท์อยู่ริมน้ำตอนเช้าก็จะเจอหมอก เราได้ทำเลที่กางเต็นท์ของเราในคืนนี้กันแล้วนะคะ นี่อยู่หน้าฝายลำตะคองเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกางเต็นท์กันแล้วนะ นี่คือทำเลกางเต็นท์ของเราคืนนี้นะคะ จะบอกว่าดีมากอยู่ติดริมฝายทดน้ำเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศกัน นี่บรรยากาศแบบว่านอนติดริมน้ำนอนฟังเสียงน้ำไหล น้ำตรงนี้ลงเล่นได้ด้วยนะดูดิเล่นเต็มเลย ค่ำแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้นี่มาปิ้งย่างกับเตามินิของเรานะคะ วันนี้เราเตรียมพร้อมมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะคะนี่เอาของเรามาหมักพริกไทยนะ แล้วก็มีบาร์บีคิวมาด้วย มีฮอทดอกแล้วก็มีผักต่างๆนะคะ วันนี้อาหารมื้อเย็นเรากินกันที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง ซึ่งบรรยากาศดีมาก ปิ้งย่างร้อนๆคู่กับอากาศเย็นๆ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะของลานกางเต็นท์ลำตะคองที่เขาใหญ่เนาะก็จะเห็นว่าบรรยากาศมันดีมากเนาะใครที่กำลังหาที่กางเต็นท์นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่เขาใหญ่ลานกางเต็นท์ลำตะคองบริเวณนี้นะคะสำหรับสถานที่เที่ยวอื่นๆ หรือจุดสำคัญๆในเขาใหญ่เนี่ยก็อย่าลืมดูลิงก์ด้านล่างของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราพาไปไหนกันต่ออย่าลืมตามมานะบ๊ายบาย